สวัสดีครับพบกับเกษตรรีวิววันนี้นะครับ วันนี้พามาดูปั๊มออโต้นะครับ ใช้ในบ้านราคาประหยัดนะครับ เดี๋ยวจะมีพนักงานรีวิวให้ฟังนะครับทั้งสองรุ่น
สวัสดีครับ จะมาแนะนำปั๊มเริ่มต้นราคาถูกนะครับ ระหว่างสองตัวนี้ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์เท่ากัน ต่างกันที่คุณภาพครับ ตัวนี้เป็นขดลวดมีเนียม ตัวนี้ขดลวดทองแดงแท้ครับ เรื่องการใช้งานอาอายุการใช้งานตัวนี้จะสั้นกว่า เน้นใช้งานชั่วคราวครับ ส่วนตัวนี้เน้นใช้งานหลักได้ครับ พอกันนะ สองตัวนี้ทางเข้าทางออกจะเป็นหนึ่งนิ้วทั้งคู่นะครับ เข้าทางนี้ออกด้านนี้ ตัวนี้จะดูดลึกไม่เกินแปดเมตรทั้งคู่ครับ ส่วนใหญ่เน้นดูดจากแท้งครับ ตัวนี้ส่งสูง ยี่สิบ เมตร น้ำอยู่ สามสิบ ลิตรต่อนาทีครับ ตัวนี้ส่งสูง สามสิบสาม เมตร น้ำอยู่ สามสิบสาม ลิตรต่อนาทีครับ
มันสามารถใช้งานหนักได้
อ่า ถ้าแนะนำแนะนำเป็นตัวนี้ครับ ตั้งแต่ตัวนี้ขึ้นไป
ถ้าผมสนใจผมสามารถ ไปซื้อได้ที่ไหน
สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจเพื่อนเกษตรปากช่องครับ หรือลูกค้าจะวิ่งเข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ร้านเปิดทุกวัน สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวครับ